วันนี้นะคะทิพพาชมนะคะ XLS เนาะแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ยาง สามสิบห้า นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า ยก สอง นิ้วนะคะ หล่อแค่ไหนเดี๋ยวทิพพาไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทิพอีกแล้วนะคะ ที่โปรโมชั่น Ford Next Gen by ทิพนะคะ วันนี้ทิพก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ ทิพจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาชม XLS นะคะ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูยกสูงนะคะ ว่ารถคันนี้แต่งหล่อขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวทิพจะพามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้ค่ะทิพเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor นั่นเองค่ะ กันชนหน้านะคะทิปยกออกนะคะ เป็นงาน custom นะคะ Raptor น้อยของเราค่ะ ด้านหลังด้านข้างไม่ใช่สิ ตรงด้านท้ายตรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งสีดำด้านนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยเนาะ ตรงนี้พี่ๆสามารถสั่งทำสีได้นะว่าอยากได้สีไหนค่ะ กันชนเดิมทิปนะคะ คืนให้ลูกค้านะ มาพร้อมกับไฟ สาม จุดแบบนี้สีส้มหรือว่าอยากจะเลือกเป็นสีขาวก็ได้นะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ ในส่วนของครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ ซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้เป็นงานขึ้นรูปแบบเดียวกับตัว Raptor เลยค่ะ มาชมในส่วนของแม็กยางนะคะ ที่ทิปเป็นไฮไลท์ของเขาเลยค่ะ คันนี้เดิมของเขาเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ทิปทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ต สี่สิบสี่ นะคะ ออฟลึกเนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับยาง สามสิบห้า นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า ที่บอกว่าสายดุดันนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะเนาะ ข้านอันนี้ก็ยก สอง นิ้วนะคะ พร้อมจัดทรงช่วงล่างให้เรียบร้อย ใส่ลูกหมากกันโค้งให้นะคะ เปลี่ยนปีกนกให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นปีกนกของโย่งนะ อันนี้ลูกค้าใส่เพิ่มเข้าไปได้เนาะ ตัวนี้อย่างที่ทราบกันเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ Ford เนาะ ก็ยังเป็นเครื่อง สองพัน นะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ทิปติดราวหลังคาเพิ่ม ทิปจะบอกว่ารถมันสูง แต่คันนี้มันยกแค่ สอง นิ้วเองนะคะ ด้วยความที่ล้อนะคะ ด้วยความที่ยางเขาอะค่ะ ดูใหญ่ซีรีส์ยางมัน สามสิบห้า เนาะ รถมันก็เลยดูสูงนะคะ แต่ที่บอกว่าหล่อมากๆเลย ขับดีมากๆนะคะ ติดตั้งในส่วนของกันสาดเพิ่มค่ะ แล้วก็เบ้ากันรอยให้ลูกค้า กันชนเดิม เอ้ย บันไดข้างเดิม มาจากโรงงานนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ซุ้มล้อก็ติดเพิ่มเข้ามานะคะ ไม่มีผลเนาะกับตัวนี้นะคะ ช่วงล่างของเขานะคะ แม้กระทั่งว่ายกสูงแค่ไหนเนาะช่วงล่างฟอร์ดเนี่ยทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะเนาะด้านข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับตัวนี้ด้านบนทิปติด roll bar hammer เหล็กเข้าไปนะคะ เสริมความหล่อเลยนะ แล้วก็ด้านท้ายสติกเกอร์สามารถสั่งทำได้นะคะ อันนี้ทิป ติดให้ลูกค้าเป็น Raptor เนาะไฟท้ายนะคะ เป็นแบบไฟท้าย LED Full Option ค่ะ ติดตั้งเพิ่มในส่วนของกล้องไฟท้ายเข้าไป ด้านหลังที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ชิ้นส่วนเดิมที่เอามาจากโรงงานนั่นแหละ ก็คือเปลี่ยนให้ลูกค้าคืนให้ลูกค้านะคะ ไฟท้ายเดิมกันชนท้ายเดิมทุกอย่างนะคะ กระจังหน้าเดิมอันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้านะ อ่ะ มาดูฝาท้ายกันนะคะ รุ่นของ XLS นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยจอดนะคะ ภายใต้โลโก้ Ford แบบนี้ค่ะ อ๋อแล้วก็ทิปติดตั้งเพิ่มในส่วนของ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ พอดีว่าพี่เขาทำงานอยู่ เอ่อครอบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เนาะเป็น FORD สีดำเงานะคะ ตัดกับดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถแบบนี้มาพร้อมกับตัวอะคริลิกแบบนี้คำว่า Ranger นะ กันชนท้ายเดิมจากโรงงานค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในนะคะ มาดูด้านหน้ากันดีกว่าเนาะ เออเดิมนะคะเป็นจะเป็นเบาะผ้าอันนี้ที่เปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถนะคะ ผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์มือถือเนาะผ่านหน้าจอใหญ่ๆแท็บเล็ตของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะดูแผนที่นะคะ หรือใช้ จี พี เอส ในการเดินทางนะคะ เชื่อมต่อที่โทรศัพท์นะคะ ก็สามารถไป ดูได้นะคะ แล้วก็มาดูฟังก์ชันนะคะ หน้าปัดแบบดิจิตอลแล้วก็มีโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็นั่นแหละตามที่ลูกศรขึ้นนะคะ ก็จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วงลากจูงเนาะ ก็ครบครันมากๆเลยนะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย เดี๋ยวทิพย์จะ ไม่ใช่สิ อันนี้ทิพย์ <laughs> ไม่เป็นไรสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ อยากได้แคมเปญแบบนี้นะคะ ก็ราคารถเดิมที่เป็นยังเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีนะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนบอกว่าอยากได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ ทิปสามารถนะคะจัดราคาชุดแต่งไปในตัวรถให้ด้วยนะคะ หรือว่าในรุ่นของ XLS นะคะ ก็ยังเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ต้องการใช้รถนะคะ ก่อนสงกรานต์นี้นะ โทรมาหาทิปได้เลยที่ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า สี่ นะคะ หรือว่าทัก INBOX ทิปมาได้เลยนะคะ ตลอดเวลาเลยเนาะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจแคมเปญเนาะก็ฝากด้วยนะคะ ฝากดูคลิปทิปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทิปนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ